ก็สำหรับอีกคลิปสำหรับวันนี้นะครับ จากคนลงมือก็คือ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูว่าเออ บางครั้งมูลไส้เดือนของเรานะครับ มัน มีความชื้นสูง เราก็ต้องมา หาที่ผึ่งไว้นะครับ เพื่อลดความชื้นของมูลไส้เดือนก็จะให้ดูว่าที่ผมผึ่งนะครับ มันเป็นอยู่ อยู่ในโรงเลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วก็ ไม่มีแสงแดด แล้วก็ผมก็ป้องกัน ด้วยตะข่ายกันทั้งหมดคือหนูไม่สามารถจะเข้ามากินไส้เดือนได้นะครับ ก็ซึ่งซึ่งส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่งบประมาณนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าในการ ตากมูลไส้เดือนก็คือ เราจะตากมูลไส้เดือนไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ เพราะว่าถ้าโดนแสงแดด จุลินทรีย์ของไส้เดือนก็จะโดนแสงก็จะโดนแสงแดดทำลายไปหมด ก็จะเห็นนะครับว่าก็ไม่มีอะไรครับ ก็ทำเป็นที่ตาก ก็จะเป็นที่ผึ่งนะครับ ก็ทำให้มัน เกลี่ยมันบางๆครับ พอตากเสร็จเดี๋ยวเราก็โยนใส่เครื่องร่อนไป ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คนมือหมุนก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ